จะถึงยี่สิบครั้งไหม ไม่ต้องไปพูดถึงยี่สิบครั้งดีกว่าจะเลยสิบสามครั้งไหม แปด เก้า สิบ นึกว่าขุนพันธ์ สวัสดีครับบาคู่บเดียวพกพาวันนี้ผมมินบาระยองจะพาทุกคนมาตอบคำถามนึกว่าขุนพันธ์ อีกแล้วใช้ยาใหม่อีกแล้ว ในจันนวดเขี้ยวพี่เดบางซ้าย ล่าสุดขุนพันธ์โอ้โห กูละยังชอบจินตนาการพวกมึงจริงๆเลย คนบ้าแล้วมันจะไปเหมือนสามสี่คน <laughs> โอเคเลยคือต้องยังไงเนี่ย ถ้ามึง <coughs> คัดก่อนคัดก่อนมันมันมันยาบเกินไป ถ้าพวกเองสัญญาว่าจะหยุดกินแล้วไปออกกำลังกายข้าจะปล่อยตัวพวกเองไป ชัดเจน <laughs> เฮ้ยได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ โอเควันนี้นะคือเอาคอนเทนต์คำพูดน้องมาแซวเล่นเฉยๆนี่แหละวันนี้ผมมินบาลยองจะพาทุกคนมาดูผมทำลายสถิติหกสูงลิ้นพันกันหกสูงสิบสามครั้ง เป้าหมายของเราอยู่ยี่สิบ วันนี้แหละมันถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทำลายสถิติหกสูง จะถึงยี่สิบครั้งไหม ไม่ต้องไปพูดถึงยี่สิบครั้งดีกว่าจะเลยสิบสามครั้งไหมหรือว่าจะสิบสามครั้งเท่าเดิมหรือว่าจะไม่ถึงสิบสามครั้งเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหไม่กระจายเลยทุกคน โอเคสวัสดีโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน กับหกสูงนะ บอมแป๊บนึง สถิติเก่าสิบสามครั้ง โหแม่งจะทำเยอะไปไหน เอาสักสิบสองก็กำลังดีเอาไปดูคลิปมาโอ้โหครั้งที่สิบสามแบบไม่อยากจะนับเลยน้องกรหลบพ่อก่อน <laughs> น้องกรหลบพ่อก่อน ถูกที ไปเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่โหสี่กับสันแล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สอง สิบ สามแล้วสิบ สิบสี่ดิ สี่โอ้ อย่างน้อยๆก็เกินหนึ่งที โอ้ย มันต้องแข็งแรงขึ้นว่างี้สักทีเดียวก็ยังดี โอ้โหเป็นไง บอกแล้ว ถ้าพวกแก ถ้าพวกแกเลิกตั้งฉายาให้พี่ เดี๋ยวพี่จะจัดตารางแผนให้ <laughs> โอเคก็ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ทำได้ทำได้ คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถาม street workout เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ